สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ สนใจพระเครื่องเจริญกรุงพระเครื่อง โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก สี่ แปด หนึ่ง กันเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก สี่ แปด หนึ่ง นะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ เรามาดูนะครับ นี่ช่องทางการติดต่อนะครับ รายการแรกนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนื้อนะครับ ดูเม็ดพระธาตุครับ เขียวๆ ดำๆครับ เนื้อแก่งๆอย่างนี้นะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ดูด้านข้างนะครับ อือหือ ดูด้านข้าง นะครับ ดำดำ สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาท รายการแรกนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับ สมเด็จเกศไชโยนะครับ ดูนะครับ เจ็ดชั้นครับ คล้ายๆฟันปลานะครับ อื้อหือ เนื้อใช้ได้ครับ เก่งๆอย่างนี้นะครับ ดูด้านข้างนะครับ เหลืองน้ำมันตังอิ้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ร่องรอยนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ สมเด็จเกศไชโยนะครับ ท่านที่ชื่นชอบ ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะครับ ถูกใจทักมานะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแบบนี้แห้งๆแตกลายงาเลยนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำ ชัดๆ นี่ครับ ขอบด้านโค้งด้านข้าง ดูด้านหลังนะครับ อื้อหือ ดูด้านข้างนะครับ เนื้อแก่งๆนะครับ เนื้อจัดจ้าน สี่ร้อยบาทครับ สี่ร้อยบาท รายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะครับ อืม พิมพ์ใหญ่นะครับ คราบผงคราบเชื้อรานะครับ คราบแคลไซต์ ดูด้านข้างนะครับ ดูด้านหลัง สี่ร้อยบาทครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรี ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะครับ ดูเนื้อครับ แห้งๆติดกันอย่างนี้เลยนะครับ มวลสารเพียบเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เต็มองค์เลยนะครับ อ่ะ สี่ร้อยบาทนะครับ ท่านที่สนใจ ติดต่อมาได้นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อเป็นต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับ สมเด็จเกศไชโยนะครับ เนื้อแก่งนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเพียบเลยนะครับ อือหือ ดูครับ แก่งๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ สี่ร้อยบาทไม่แพงนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก สี่ แปด หนึ่ง นะครับ แอดไลน์ทักมาเลยนะครับ ชอบองค์ไหนรายการไหนบอกได้เลยนะครับ สี่ร้อยบาทครับ จัดไป รายการที่เจ็ดนะครับ อื้อหือ ภาพแคลไซต์อะไรเต็มเลยนะครับ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ สี่ร้อยบาท เอาไปได้เลยนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ <coughs> โทษครับ ไอ เนี่ยครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ชอบรายการไหนนะครับ ทักมาได้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับ รายการที่แปด อื้อหือ เนื้อยุบยุบย่นย่นนะครับ แตกลายงานะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ รายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สมเด็จ พระสมเด็จนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับ อืม พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสีฟ้าฝังลูก ลูกปืนนะครับ ลูกเลยทองแดงนะครับ คราบเชื้อราแคลไซต์ ดูด้านข้างนะครับ อือหือ หลัง พระธาตุพนมนะครับ สามร้อยบาทนะครับ อันนี้สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็น พระปิดตานะครับ ปิดตายันยุงนะครับ หลังยันยุ่ง ดูครับ อือหือ เนี่ยนะครับ ปิดตายันยุ่ง หลายหลวงพ่อสร้างไม่ทราบที่มานะครับ เอาไปสามร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะพระ นางพญานะครับ ดูครับเก่าๆเนื้อว่านหรือเปล่าครับเนี่ย พระบ้านๆนะครับ ได้มาจากบ้านๆก็ อ่ะสามร้อยบาทนะครับ ง่ายๆสวยๆอย่างนี้ สามร้อยบาทครับนางพญารายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเหรียญนะครับ รุ่นแรกหลวงพ่อเอี่ยมนะครับ นี่นะครับ ดูสภาพเหรียญนะครับ อื้อหือ ใช้ได้สวยนะครับ เหรียญนี้ วัดดอนตาลเซียนนะครับ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สองห้าสี่หนึ่งนะครับ ดูสภาพเนื้อครับ สวยครับ ท่านที่อยู่กาญจนบุรี พวกเพชรบุรีอะไรเงี้ย สุพรรณเนี่ยครับ น่าจะรู้จักบ้างนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับ เหรียญนี้ จัดได้จัดเลยนะครับ เก็บไว้สะสมไว้นะครับ มีราคาแน่นะครับ เหรียญแท้ อ่ะ สี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับวันนี้ อี พี ที่สิบห้า เจริญกรุงพระเครื่อง ก็ขอฝากไว้ตรงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ